คุณภัทร จินตนกุลนะคะเพิ่งกลับมาจากฟิลิปปินส์มาหมาดๆเลยพร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าไปพบกับเธอก่อนค่ะในช่วง
อืม ครับ ครับ
ASEAN Headlines ค่ะ
สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาประกาศเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าขณะนี้กัมพูชามีความพร้อมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับเงื่อนไขจำเป็นพื้นฐานที่จะต้องมีในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และบอกด้วยนะคะว่ากัมพูชามีความพร้อมเป็นลำดับที่ สาม จากทั้งหมด สิบ ชาติ ASEAN เป็นรองเพียงแค่สิงคโปร์และมาเลเซียเท่านั้น สมเด็จฮุนเซนบอกนะคะว่าขณะนี้กัมพูชากำลังเร่งพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีและการลงทุนข้ามชาติให้มากขึ้น ส่วนความกังวลเกี่ยวกับทางรถไฟของกัมพูชาที่มีความทรุดโทรมและยังไม่ทั่วถึงก็เตรียมที่จะยกระดับในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เองกัมพูชายังต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาการติดต่อสื่อสารอย่างทั่วถึงกันทั้งภายในประเทศเอง และจะต้องให้ความช่วยเหลือด้านการรักษาความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกของ ASEAN แม้ว่าขณะนี้ประเทศยังไม่มีเงินทุนที่เพียงพอที่จะก่อสร้างทางรถไฟความยาว สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร จากกรุงพนมเปญเข้าไปยังประเทศเวียดนาม และก็กำลังมองหาเงินทุนนี้จากภายนอกอยู่นะคะ ซึ่งหากว่าโครงการนี้สำเร็จก็จะเป็นโอกาสที่ดีของกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN นักวิชาการของกัมพูชาก็บอกนะคะว่าไม่ได้คาดหวังว่า สิบ ประเทศจะบรรลุเป้าหมายทุกอย่างทันทีที่เราเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะ ASEAN ยังคงใหม่เกินไป แต่หลายอย่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญค่ะ ที่จะนำพาทั้ง สิบ ประเทศไปสู่จุดหมายได้ในที่สุด ขณะนี้พม่านะคะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่กำลังก้าวเข้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และกำลังจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งขณะนี้เองนะคะ ทางการพม่าก็กำลังพิจารณากันอย่างหนักค่ะ ว่าจะให้ทีมสังเกตการณ์ของ ASEAN รวมถึงเลขาธิการ ASEAN เข้าร่วมสังเกตการณ์ในระหว่างที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนเมษายนนี้ด้วยหรือไม่ ประธานาธิบดีเต็งเส่งได้ให้คำมั่นนะคะ ระหว่างที่นายสุรินทร์พิสุวรรณเลขาธิการ ASEAN เดินทางเยือนกรุงเนปิดอร์ว่าพม่าจะพิจารณาอย่างจริงจังค่ะ ว่าจะอนุญาตให้ผู้สังเกตการณ์จาก ASEAN เข้าไปสังเกตการณ์การเลือกตั้งซ่อมในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ได้หรือไม่ แต่จากแนวโน้มแล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ และยังประกาศให้ยกเลิกข้อจำกัดการหาเสียงทั้งหมด เพื่อให้เข้าถึงการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรมมากที่สุด เต็งเส่งยังบอกอีกนะคะว่าเรื่องที่พม่าให้ความสำคัญอย่างยิ่งในขณะนี้ นั่นคือเรื่องของการสร้างงาน และจะเดินหน้าสร้างงานให้มากที่สุด เพื่อให้ชาวพม่าที่เดินทางไปทำงานในประเทศอื่นๆ กลับมาทำงานในประเทศ เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับทั้งไทยและมาเลเซีย ที่มีแรงงานพม่าเป็นจำนวนมาก และยืนยันนะคะว่าพม่ามีความพร้อมสำหรับซีเกมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการเป็นประธานหมุนเวียน ASEAN ในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว ขณะนี้พม่ามีประชากรราว หกสิบ ล้านคนค่ะ และคาดว่าจะมีประชากรทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเต็งเส่งเองก็เห็นพ้องกับข้อแนะนำของเลขาธิการ ASEAN ค่ะ ที่บอกว่าต่อไปพื้นที่ลุ่มน้ำอิรวดีจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของโลก พร้อมระบุว่าพม่าเตรียมหาทางพัฒนาพื้นที่ปลูกข้าวในลุ่มน้ำอิรวดี ที่ไม่เพียงแต่จะป้อนให้ประชาชนในประเทศได้เท่านั้น แต่จะยังสามารถเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญให้กับสังคมโลกได้อีกด้วย ดร.สุรินทร์เองก็บอกนะคะว่าพม่าเปิดรับทุกกิจกรรมของ ASEAN แล้ว และความช่วยเหลือของทั้ง ASEAN และนานาประเทศ ก็จะช่วยผลักดันให้พม่ามีบทบาททั้งใน ASEAN และในสังคมโลกได้มากขึ้นค่ะ คณะกรรมาธิการ ASEAN ว่าด้วยเรื่องของการป้องกันสิทธิเด็กและสตรีหรือว่า เอ ซี ดับเบิลยู ซี นะคะ ก็มีการจัดการประชุมขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ แล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่กรุงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
Set up around
โดยในการประชุมครั้งนี้ เอ ซี ดับเบิลยู ซี มีการวางแผนสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
who arrived
ค่ะ เพื่อให้ความมั่นใจว่าภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า ประเด็นเรื่องของสิทธิเด็กและสตรีภายในภูมิภาค ASEAN จะต้องได้รับการปกป้องและคุ้มครอง
Rights ahead of
โดยการหารือ ดังกล่าวก็เพื่อก่อสร้างเป็นเครือ
says there is more work to be done to promote human rights in Burma,
ข่ายภายในสังคมขึ้นนะคะ เพื่อปกป้องป้องกันและช่วยเหลือเหยื่อของความรุนแรง
also known as Myanmar.
ทั้งในเด็กและสตรีภายในภูมิภาค ASEAN ของเรา และเพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับสถานการณ์ภายในของประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ ว่ามีวิธีการรักษาและให้เหยื่อเหล่านี้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างไร และจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการปกป้องสิทธิเด็กและสตรี หรือ เอ ซี ดับเบิลยู ซี ครั้งที่ ห้า ในเดือนกรกฎาคมที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะ